วันนี้ก็เป็นเช้าของวันอังคารที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เช่นเคย ให้พวกเรา ตั้งใจ ใส่ใจรวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมด เงี่ยโสตลงฟังธรรม เพื่อความไม่มีของนิวรณ์ทั้งห้า และเพื่อความบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้งเจ็ด ธรรมะของวันนี้ก็จะ เป็นเรื่อง ที่หากใครทำได้ จะเป็นเหตุให้ชีวิตถึงความเจริญไม่เสื่อม เราลองนึกดูซิว่า เราจำได้ไหม ธรรมะของพระผู้มีพระภาคที่เราเคยได้ยินได้ฟังว่า ทำแบบไหนแล้วจะเป็นเหตุให้เราเจริญไม่เสื่อม ธรรมะที่เมื่อเราปฏิบัติแล้วจะทำให้เจริญไม่เสื่อมมีมาก วันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในหลายๆเรื่อง ที่หากเราทำได้แม้เพียงข้อเดียว ก็หวังได้ถึงความเจริญไม่เสื่อม ธรรมะบทนี้นะปรารภเหตุจาก พระเจ้ามหานามะ ผู้เป็นกษัตริย์นะเมือง เวสาลี จะบอกว่าเป็นกษัตริย์ก็คงไม่ใช่นะ เป็นพวก เจ้า นะ เป็นพวกเจ้าของเมืองเวสาลี ด้วยความที่ ขณะที่พระเจ้ามหานามะ เดิน เที่ยวไปในป่า ไปเจอพวกกุมาร ของ เหล่าญาติของตัวเอง เจ้าที่ครองเมืองเวสาลีนะก็อยู่ในพวกของกลุ่มเจ้าลิจฉวี ดังนั้นพวกเราอย่าสับสนว่า บางคราวได้ยินคำว่าเมืองเวสาลี บางคราวได้ยินว่าเจ้าลิจฉวี ก็ให้รู้ว่าเวสาลีเป็นชื่อเมือง ลิจฉวีเป็นตระกูลของเจ้าที่ ปกครองเมืองนั้น เช่นเดียวกัน พระเจ้ามหานามะไปเจอ เหล่ากุมาร ของเจ้าลิจฉวี ปกติเป็นคนดุร้ายเป็นคนไม่สงบเสงี่ยม นะ เขาเกิดความแปลกใจเพราะว่าสิ่งที่กำลังเห็นอยู่ในขณะนั้นคือ เหล่ากุมารทั้งหลายพวกนั้น นั่ง นะนิ่ง อย่างเรียบร้อย พร้อมกับพนมมือ อยู่ใกล้พระผู้มีพระภาคเจ้า พระเจ้ามหานามะเองแปลกใจมาก เกิดความอัศจรรย์ว่าโอ้ ไอ้คนดื้อๆอยู่ต่อหน้าพระผู้มีพระภาคมันก็ยังมีความเรียบร้อย นะ ดื้อขนาดไหนดื้อขนาดชนิดที่ว่า เวลาเขาส่งของขวัญ ไปยัง กลุ่มคนต่างๆกุมารเหล่านี้ก็ไปแย่งกิน นะ บางคราวก็ถีบหลัง สตรีบ้าง บางคราวก็ถีบหลังเด็กผู้หญิงบ้าง นี่ คิดดูว่าซ่าแก่นเซียวขนาดไหน นะกับผู้หญิงก็ไม่เว้น นะกับสตรีก็ไม่เว้น นะของกินเขาให้เป็นของขวัญก็ยังไปแย่งกินอีก แต่ไม่น่าเชื่อ พวกเด็กดื้อเหล่านี้นั่งเรียบร้อยอยู่ใกล้พระผู้มีพระภาค เจ้ามหานามะก็จึง เปล่ง คำพูดขึ้นมาว่าโอ้ ต่อไป เจ้าวัตถีจักเจริญนะเจ้าวัตถีจักเจริญ พอพระผู้มีพระภาคได้ยินอย่างนั้น ก็จึงให้ธรรมะ แก่เจ้ามหานามะว่า ข้อปฏิบัติเหล่านี้ต่างหาก ที่จะเป็นเหตุให้ บุคคลนั้นถึงความเจริญ แล้วก็ไม่ถึงความเสื่อม มีอยู่ห้าข้อ พระผู้มีพระภาคกล่าวว่า มหานามะ ธรรมะห้าประการเหล่านี้มีอยู่แก่กุลบุตรคนใดคนหนึ่ง จะเป็นกษัตริย์ผู้ได้รับมุรธาภิเษกแล้วก็ตาม จะเป็นผู้ปกครองรัฐซึ่งรับมรดกจากบิดาก็ตาม จะเป็นอัครเสนาบดีก็ตาม จะเป็นผู้ปกครองหมู่บ้าน หรือเป็นหัวหน้าคณะก็ตาม แม้จะเป็นผู้ใหญ่ในตระกูลก็ตาม กุลบุตรนั้นพึงหวังได้รับความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อมเลย พวกเราลองฟังดีๆว่าห้าข้อนี้ ใครมี ก็เท่ากับว่าทำให้คนนั้นจะถึงความเจริญไม่เสื่อม ข้อแรกพระผู้มีพระภาคบอกว่า กุลบุตรในกรณีนี้ย่อมสักการะเคารพนับถือบูชามารดาบิดา ด้วยโภคทรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียร สะสมขึ้นด้วยกำลังแขนมีตัวชุ่มด้วยเหงื่อ เป็นโภคทรัพย์ที่ประกอบด้วยธรรมได้มาโดยธรรม มารดาบิดาผู้ได้รับการสักการะเคารพนับถือบูชาแล้ว ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรนั้นด้วยน้ำใจอันงามว่า ขอจงมีชีวิตยืนนานรักษาอายุให้ยืนนาน กุลบุตรผู้ที่มารดาบิดาอนุเคราะห์แล้ว พึงหวังได้รับความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อมเลย สรุปแล้วข้อที่หนึ่งคือ ดูแลมารดาบิดาของตัวเองให้ดี ด้วย ทรัพย์ที่เราหามาได้ เช่นเดียวกันเมื่อ มารดาบิดาได้รับการดูแลจาก ลูกหลานแล้ว นะก็ต้องมีจิตใจอนุเคราะห์ เขาตอบกลับไปด้วย นะ และถ้า ลูกหลานใด ที่ดูแลพ่อแม่ดีอย่างนี้และพ่อแม่มี การอนุเคราะห์อย่างนี้ นั่นแหละลูกคนนั้นหลานคนนั้นก็จะถึงความเจริญไม่เสื่อม เป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวมาก หลายคนอาจจะนึกไปไม่ถึง อาจจะนึกว่าจะเจริญไม่เสื่อมต้องไปทำมากกว่านี้ แท้ที่จริงทำเท่านี้พอแล้ว ไปดูข้อที่สอง คือ กุลบุตรย่อมสักการะเคารพนับถือบูชา บุตรภรรยา ทาสคนรับใช้และคนทำงาน ด้วยโภคทรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียร สะสมขึ้นด้วยกำลังแขนมีตัวชุ่มด้วยเหงื่อ เป็นโภคทรัพย์ที่ประกอบด้วยธรรมได้มาโดยธรรม บุตรภรรยาทาสคนรับใช้และคนทำงาน ผู้ได้รับสักการะเคารพนับถือบูชาแล้ว ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรนั้นด้วยน้ำใจอันงามว่า ขอจงมีชีวิตยืนนานรักษาอายุให้ยืนนาน กุลบุตร ผู้ที่บุตรภรรยาทาสคนรับใช้และคนทำงานอนุเคราะห์แล้ว พึงหวังได้รับความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อมเลย ข้อที่สอง ก็ ยังวนเวียนอยู่ในคนข้างกายเรา ก็คือบุตรภรรยา หรือก็คงเป็นสามีนะ ด้วย และก็นับไปถึงคนที่ทำงานให้เราด้วย เราก็ต้องดูแลเขาให้ดีด้วยโภคทรัพย์ที่เราหามาได้อย่างชอบธรรม เมื่อเราอนุเคราะห์แล้วนะฝ่ายตรงข้ามก็จะอนุเคราะห์เราตอบ นะด้วยความรู้สึกดีๆให้ หากใครประสบเหตุอย่างนี้ ผู้นั้นก็จะ ถึงความเจริญไม่เสื่อม ผ่านไปสองข้อก็กลายเป็นว่า อยากจะเจริญไม่เสื่อมข้อแรกดูแลพ่อแม่ให้ดี ข้อที่สองดูแลลูกเมียสามีให้ดีรวมไปถึงคนทำงานให้เราด้วย หากใครได้รับการดูแลจากคนรอบข้างหรือคนข้างกายแล้ว เราก็จงมีจิตใจอนุเคราะห์เขาตอบกลับไป นะ ไปดูข้อที่สาม ก็คือ อนุเคราะห์ใครอีก กุลบุตรย่อมสักการะเคารพนับถือบูชา เพื่อนชาวนาและคนที่ร่วมงาน โดยโภคทรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียร คนเหล่านั้นผู้ได้รับสักการะเคารพนับถือบูชาแล้ว ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรนั้นด้วยน้ำใจอันงามว่า ขอจงมีชีวิตยืนนานรักษาอายุให้ยืนนาน กุลบุตรผู้ที่เพื่อนชาวนาและคนที่ร่วมงานอนุเคราะห์แล้ว พึงหวังได้รับความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อมเลย ข้อที่สี่ กุลบุตรย่อมสักการะเคารพนับถือบูชาเทวดาผู้รับพลีกรรม ด้วยโภคทรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียร เทวดาผู้ได้รับพลีกรรม เมื่อได้รับสักการะเคารพนับถือบูชา ไปแล้วก็จะ อนุเคราะห์ตอบด้วยน้ำใจอันงาม ว่า ขอจงมีชีวิตยืนนาน รักษาอายุให้ยืนนาน กุลบุตรผู้ที่เทวดาอนุเคราะห์แล้วก็หวังได้รับความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อม ข้อที่ห้า กุลบุตรย่อมสักการะเคารพนับถือบูชาสมณะหรือพราหมณ์ โดยโภคทรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียร สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น เมื่อได้รับสักการะเคารพนับถือบูชาแล้ว ก็ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรนั้นด้วยน้ำใจอันงามว่า ขอจงมีชีวิตยืนนานรักษาอายุให้ยืนนาน กุลบุตรผู้อันสมณะหรือพราหมณ์อนุเคราะห์แล้วพึงหวังได้รับความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อมเลย นะ ห้าข้อ สังเกตไหมว่า สมณะหรือพราหมณ์หรือเหล่านักบวช พระผู้มีพระภาคจัดเป็นอันดับสุดท้ายที่เราจะไปอนุเคราะห์ ที่เราจะไปสักการะเคารพนับถือ ไปบูชา นั่นก็หมายความว่าเราต้องจัดลำดับ การใช้ทรัพย์ของเราให้ดีว่านับหนึ่งที่ไหน แล้วก็สุดท้ายที่ใด นับหนึ่งที่มารดาบิดาหรือพ่อแม่ นับสองที่คนในครอบครัวเราจะเป็นบุตรภรรยาสามี คนรับใช้คนทำงานให้เรา อันดับสามก็คือเพื่อนร่วมงาน เพื่อนก็เป็นอันดับที่สาม อันดับที่สี่คือ อนุเคราะห์เทวดา อันดับที่ห้าถึงไปแก่สมณะหรือพราหมณ์ ทีนี้การสักการะเคารพนับถือบูชาเทวดา ก็คงไม่ใช่การเอา ผลหมากรากไม้เอาเครื่องสักการะไปตั้งเอาไว้ เพราะพระผู้มีพระภาคมีกล่าวอธิบายใน ประเด็นหนึ่งว่าการที่เราทำบุญแล้วตั้งใจอุทิศบุญให้แก่เทวดาผู้อาศัยอยู่ในที่นั้นๆนั่นแหละชื่อว่าเป็นการสักการะเคารพนับถือบูชาเทวดา หากใครประสงค์อยากจะบูชาเทวดาให้ถูกต้องตามธรรม ไม่ว่าเราจะทำบุญด้วยการให้ทาน ทำบุญด้วยการรักษาศีลหรือทำบุญด้วยการเจริญภาวนา ก็หวังว่าพวกเราจะ ตั้งจิตอุทิศบุญกุศลนั้น ให้แก่เทวดา ผู้ อาศัยอยู่ บริเวณนั้นด้วย นี้จึงจะเป็นการสักการะ เป็นการเคารพนับถือบูชาเทวดาตามธรรมตามวินัย ถ้าต่างจากที่เราเคยเห็นว่าจะบูชาเทวดาต้องมี เครื่องไหว้ เครื่องเซ่น อันนี้น่าจะไม่ใช่เป็นสักการะ นะ ในรูปแบบของ ธรรมวินัย แต่น่าจะเป็นของเหล่าสมณพราหมณ์ภายนอกมากกว่า สรุปแล้ว วันนี้เราได้ธรรมะห้าประการ ที่เป็นไปเพื่อความเจริญไม่เสื่อม เราอยู่ในฐานะใด ก็จง ทำหน้าที่ของเราให้ดีเพื่อให้ ชีวิตของเรามีแต่ความเจริญ ไม่มีความเสื่อม ใครอยู่ในฐานะลูกก็ต้องดูแลพ่อแม่ให้ดี ใครอยู่ในฐานะสามีก็ต้องดูแลบุตรภรรยาให้ดี ใครอยู่ในฐานะ ภรรยาก็ต้องดูแล บุตรกับสามีให้ดี ใครอยู่ในฐานะเพื่อนก็ดูแล เพื่อนให้ดี นะ จากนั้นก็ค่อย มา บูชาเทวดา แล้วก็ค่อยมาบูชาแก่สมณพราหมณ์ หรือนักบวชนั่นเอง ก็หวังว่าพวกเรา จะทรงจำให้ได้ แล้วก็นำไปปฏิบัติให้ดี เพื่อที่ตัวเราเอง หากชีวิตยังมีอยู่ต่อไป ภายหน้าเราจะได้มีแต่ความเจริญไม่มีความเสื่อม ชีวิตก็จะได้มีความสุขมากขึ้นความทุกข์น้อยลง นั่นเอง เห็นนะว่าความเจริญไม่เสื่อมทำไม่ยากไม่ซับซ้อน แล้วก็ทำได้อยู่เรื่อยๆ ก็ต้องเน้นย้ำว่าโดยเฉพาะเรื่องของการบูชาเทวดา นั่นคือเมื่อทำบุญไปแล้ว ก็ต้อง ตั้งจิตตั้งเจตนาอุทิศบุญแก่ เทวดาด้วย และไม่ต้องรอพระสวดบทนั้นบทนี้นะ เจตนาเป็นกรรม เมื่อเราระลึกนึกถึงบุญกุศลที่ตัวเองได้กระทำแล้วก็ตั้งจิตอุทิศออกไปก็จบแล้วจะออกเสียงหรือจะอยู่ในใจมันก็ได้หมด เพราะเจตนาเป็นกรรม หวังว่าต่อไปจะเห็นพวกเรานะชีวิตประสบแต่ความเจริญนะไม่ประสบความเสื่อม นะอันนี้ก็คือธรรมะที่นำมาฝากให้กับพวกเราในช่วงเช้าของ วันหยุดนะวันที่สิบสองสิงหาคม เพื่อเราจะได้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิต ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ เอาละสุดท้ายก็ขออนุโมทนาในเจตนาอันเป็นกุศล ที่พวกเราได้มาตั้งใจถวายทานมารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม เป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลอย่างนิพพาน พ้นทุกข์ในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ เตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน เอากราบ กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวว่าตามเด้อ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
พร้อมด้วยภัตตาหาร
พร้อมด้วยภัตตาหาร
และของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และของอันเป็นบริว ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดรับสังฆทาน
โปรดรับสังฆทาน
พร้อมด้วยภัตตาหาร
พร้อมด้วยภัตตาหาร
และของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และของเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน
เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลละนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ได้ตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโททีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาทายาทุปปาชติติ กาเลททันติสัพปัญญาวทัญญูวีตมัจฉรากาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนมนาตัสสาวิปุลาโหติทาขีนา เยตถาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขีนาโอนาเตปิปุญญาสาภาคิโน ตัสสมาทาเทอปติวานาจิตโตยะถาทินังมหาพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาหุนติปานินันติ
สาธุ กราบพระพร้อมกันครับ